สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งลักษณ์ย้อนวันวาน10 ปีก่อนเคยให้สัญญาอยากให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นถ้าไม่มีรัฐประหารทุกอย่างคงสำเร็จไปแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าย้อนไปในวันที่ 23 สิงหาคมเมื่อ 10 ปีที่แล้วเป็นวันที่ดิฉันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยคำมั่นสัญญาที่ว่าอยากจะให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนสร้างความมั่นคงทางรายได้ในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาการส่งออกมีแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในการลดต้นทุนค่าขนส่งให้กับภาคอุตสาหกรรมเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันรวมไปถึงการเชื่อมโยงเส้นทางและสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงระหว่างเมืองหลักไปสู่ภูมิภาคอาเซียนเพื่อขยายฐานเศรษฐกิจและเพิ่มโอกาสทำมาค้าขายให้แก่ประเทศไทยมากขึ้นแต่ผ่านไป 10 ปีแล้วหลายอย่างยังย่ำอยู่กับที่การบริโภคในประเทศยังไม่สามารถเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรายังคงพึ่งพาการส่งออกและการท่องเที่ยวเมื่อเกิดวิกฤตโรคระบาดรายได้แทบเป็นศูนย์รัฐบาลขาดยุทธศาสตร์การเยียวยาที่มีประสิทธิภาพประชาชนต้องกู้หนี้ยืมสินส่งผลให้อัตราหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงกว่า 90% ค่าแรงแทบไม่ขยับเงินเดือนปริญญาตรียังอยู่กับที่แต่ค่าครองชีพกลับถีบตัวสูงขึ้นขณะที่สินค้าเกษตรตกต่ำยังเป็นปัญหาเดิมที่เผชิญทุกปีแต่รัฐบาลกลับไร้กลไกและมาตรการในการยกระดับราคาสินค้าเพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่เกษตรกรส่งผลให้ความเหลื่อมล้ำของไทยยิ่งแย่ลงรวยกระจุกจนกระจายขณะที่การจัดเก็บรายได้ของภาครัฐก็ย่ำแย่ต้องทำงบประมาณขาดดุลต้องกู้จนเต็มเพดานซึ่งจะกลายเป็นภาระของประชาชนและเป็นภาพที่ไม่ดีนักต่อสายตานักลงทุนหากไม่มีการรัฐประหารในวันนั้นแผนงานต่างๆที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาคงสำเร็จเป็นรูปธรรมไปนานแล้วประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่เลวร้ายอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันสำหรับบางคนเวลา 7 ปีหลังรัฐประหารภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะผ่านไปเร็วแต่สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วสถานการณ์ความยากลำบากที่เกิดขึ้นมันเป็นความยาวนานและทรมานของคนไทยทั้งประเทศค่ะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่เราต้องมาหาหนทางเริ่มต้นกันใหม่กับโอกาสที่เสียไปขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ